โอเคพี่น้อง มาฮอดบ้านน้องแดงที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมเครื่องเตรียมของลง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ຊ່ອຍນ້ອງພາມີເອົາເຄື່ອງເອົາຂອງລົງກ່ອນເນາະ. ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ກາບສະຫວັດດີ ແລະ ສະບາຍດີເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງສາວນວນສາຍລຸຍອີກແລ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາພົບມາພໍ້ສາວນວນມື້ນີ້ກໍຢູ່ທີ່ຕະຫຼາດເຊໂນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກໍກາຍຕະຫຼາດອອກມາແລ້ວເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຫຼັງຈາກທີ່ຊື້ເຄື່ອງຊື້ຂອງ ກໍເປັນທາງນ້ອງພາມີເພິ່ນຄືເກົ່າ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍມື້ນີ້ກໍໄດ້ມາເປັນສະພານບຸນນຳພາມີເພິ່ນເນາະ ນຳນ້ອງພາມີເພິ່ນຄືເກົ່າ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ກະຕອນນີ້ກະຢູ່ລະຫວ່າງທາງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ໃກ້ຄ່ຳລົງແລງແລ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະຕອນນີ້ກະທາງນ້ອງພາມີເພິ່ນກະກຳລັງເລືອກໂຕະເລືອກຕັ່ງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍເຂົ້າໄປເບິ່ງເລີຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ໂຕະຕັ່ງງາມອີ່ຫຼີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊຸດໜຶ່ງເທົ່າໃດເດ້ນີ້ເນາະ. ສະບາຍດີເດີ ສາວລຳພອນ. ໂດຍ ໂດຍ ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພາກັນມາທາງນ້ອງພາມີເພິ່ນຊື້ຕູ້ເນາະ. ສະບາຍດີເດີທາງນ້ອງພາມີ. ໂດຍ ມີເຄື່ອງເບົາໆຫັ້ນແຫຼະ ດຽວເຈົ້າຈັບງ່າຍ ເພາະວ່າຊິເອົາຂຶ້ນບໍ່ລຽວ. <laughs> ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ໃຫຍ່ເຕີບເດ້ ບໍ່ນ້ອຍເດ້ນີ້. ໂອ້ ເຄື່ອງຂອງກະຫຼາຍເຕີບ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກໍຢູ່ໃນລົດພຸ້ນລະເນາະ. ຈັກຄອບຄົວໃດເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຊິໂຊກດີເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍໄປລຸ້ນໄປເບິ່ງນຳກັນເລີຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
เบิดมื้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เนาะ แต่มาแต่หนองเห็นพ่อแม่พี่น้อง หนองเห็นก็ออกมา มาพัดเซโนตลาดใหญ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็พาน้องพามีเพิ่นมาซื้อสิ่งซื้อของ เพิ่นก็ได้รับภาระหรือว่ารับงานจากผู้ใหญ่พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็บ่แม่นภาระดอกพ่อแม่พี่น้อง คือภาระก็คือของเฮาเองแหละ เฮารับงานจากเพิ่นแล้ว เฮาก็ต้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานให้มันสมบูรณ์แบบเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ทางร้านเพิ่นก็กำลังหาเชือกปอมัดไว้เนาะ เพื่อว่าต้านความละเอียดพ่อแม่พี่น้อง ก็ย้านกระจกรถจกเฮือแตกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่าทางนี้ก็สิมีไม้ตีนตู้เพิ่นเดอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ต้องดึงหรือว่าจ่องไว้ นี่ก็คือทางร้านเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง ป๊า งามพอสมควร จั่งใดก็สาวนวลก็เลาะเบิ่งก่อนเนาะ ป๊า พ่อแม่พี่น้อง ทางนี้ก็มีแต่เตียงนอนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สาวนวลอยากได้เด้จักอันเนาะพ่อแม่พี่น้อง มูลค่านี่ก็บ่แม่นต่ำๆ เด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สิแพงอยู่เนาะ เพราะว่าเพิ่นก็เอาไม้เฮ็ดเสร็จสมรูปแบบนะพ่อแม่พี่น้อง ตกแต่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทาสีทาหยังเนาะ สาวนวลอยากได้ก็คือเตียงนอนกับกระจกแว่นนั่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ <laughs> โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย งามพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นเฮ็ดเพิ่นรัดเพิ่นแต่งแล้วก็ทาสีทาหยัง สีสะเด็กสีไม้ก็งามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย จั่งใดก็ถ้าสาวนวลก็สิได้เดินทางต่อพ่อแม่พี่น้อง จั่งใดก็ไปลุ้นไปเบิ่งเนาะ ว่าทางน้องพามีเพิ่นไปให้กับครอบครัวใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ดีมกดีใจกับครอบครัวเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่เพิ่นก็ได้รับแต่สิ่งของดีๆ จากผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเข้ามาเรื่อยๆ เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สิเป็นครอบครัวใด เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> งามงาม ก็โอเคเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้อง ทางเฮาก็สิได้เดินทางต่อเนาะ โดย โอเคพ่อแม่พี่น้อง มาฮอดบ้านน้องแดงที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมเครื่องเตรียมของลงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ซอยน้องพามีเอาเครื่องเอาของลงก่อนเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องก็ลงมาที่เรียบร้อยแล้วเนาะ มื้อนี้ก็เบิดมื้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หมุนเวียนมาหาน้องแดงคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดหยังเด้ก็ลุกกุกก้วยอยู่ทางผู้เฮ็ดกินอยู่บ่ สบายดี สบายดีน้องแดงคนงาม เฮ็ดหยังล่ะมื้อนี้
ตักน้ำ
เออ คิดฮอดอยู่บ่มื้อนี้ไปเบิดมื้อแล้วมื้อนี้น่ะ คิดฮอดอยู่บ่ ฮะ เกี่ยวไปเวียนมามาหาน้องแดงคือเก่า <laughs> โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้ทางนั้นเฮ็ดหยังเด้ผู้ ทางแม่เพิ่นเนาะ จะเฮ็ดซังน่ะงมๆอยู่เบิ่งเข้าไปเบิ่งก่อนเด้อน้องแดงเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย จ๊ะเอเฮ็ดหยังเด้
สบายดี
ป้าโตเฮ็ดหยังอันนี้น่ะ
เด็ก
คือสองเตาสามเตาบัดนี้
สิดังไฟ เอาไอ้เวียบอกให้ดังสองเตาเพื่อจะจับลูกซีน
เฮ็ดหยังกิน โอ้ย่างลูกชิ้น
โดย
ป้าเว้าเป็นตาอยากแท้เนาะพ่อแม่พี่น้องอันนี้
อยากมากิน
บ่ซื้อจักโลลูกชิ้นน่ะ
จักจังไงเวียงเลยเพิ่นชื่อเราก็นั่งท่าอยู่นอ้กผีพาเลิกเพิ่น
โอ ให้กินนำอยู่บ่
กินโลด กินนำกันลาเครื่องอย่างแซ่บ
<laughs> โอ้ยซั่นบ่
โดย
อันนี้แหละคือสิย่างอันลูกชิ้น
โดย
เออมาแต่เหิงได้บ่
แล้วก็มาฮอด
จะไปตลาดไปกับเพิ่นบ่
โดย
เออได้หยังแหน่
ได้ส่งกับเสื้อส่งกับลิปแล้วก็แพร
พูน
เกงใน
สูงช้อนกางเกงในเหรอ
โดย
กางเกงใน
ว่า
เพื่
สิเว้า
อพาไปเลือก
<laughs> แม่นบ่เสื้อนำเจ้าใส่หั้นกะ
บ่แม่นเสื้อเอง
โอ
บ่ส่งกาง้เกงในแล้วก็แล้วเชื่อ
ตุ เสื้อซ่อนในถ้าว่าเสื้อข้างในนี่ เสื้อซ่อนในเนาะถ้าว่าเสื้อน้อยเพิ่นก็สิบ่รู้ภาษาลาวเนาะ
โดย โดย
เป็นเสื้อซ่อนในแล้วก็เกงในเนาะ
แม่นนั่นแล้ว
โดย
ขออนุญาตพ่อพี่น้องเอ้ย
เพิ่ นพาไปเลือกไปเลือกอะไรแม่ผมให้เพิ่นไปเลือกไปใส่เก็บ
เอ อ
จะเอาจะแม่ว่าเก่งในนะก็คือกันเลือกไปไว้
แต่หลายโตถึกบ่
สองตัว
ถูกใจเบิดบ่
โดยพอใจเพิ่นเรียบร้อยแล้ว
เออเฮ็ดได้ถูกใจนะ
เออ
เฮ็ดได้ถูกใจดีใจนะเฮ็ดได้นะ
ดีใจเด้อยู่ทีละ
เอ อนบบ่ายเพิ่น
โดย
ถึกแล้วเอ้ยถึกแล้ว
เพิ่นบอกให้ดังไฟสองเตาเพิ่นตั้งนอก
โดยอ่ะเฮ็ดเลยเอ้ยเฮ็ดเลย
เอาก็บ่จักแนวเฮ็ดเพิ่นสั่งให้ดังไฟ
เฮ็ดเลยเนาะ เพิ่นสั่งให้ดังไฟ
โดย
จะจัดการให้เพิ่นเท่านั้นแหละซั่นเนาะ
เจ้าหักก็มาฮอดบ่
โดยก็มาฮอดเบิดมื้อมื้อนี้พุพาแต่น้องเห็นผู้เกี่ยวน้องมามาหาน้องแดงคือเก่า
โดย
ເພາະວ່າໄປວຽກ ໄປ ເປັນໝູ່ເປັນຄູ່ທາງນ້ອງພາມີເພິ່ນ.
ໂດຍ ເຮົາວ່າບໍ່ເພັນນະ ຄິດຮອດ ໂອ້ຍ
ຄິດຮອດບໍ່?
ໄປກິນເຂົ້າ ຈະກິນເຂົ້າໃສເດ້ວະ.
ບໍ່
ໂດຍ.
ຕາຍເນາະ ມີຂອງດີໃຫ້ກິນບໍ່ນີ້ນະ?
ໂດຍ.
ມີແຕ່ລູກຊີ້ນຫັ້ນບໍ່ມື້ນີ້ນະ?
ໂດຍ.
ໃສສະລູກຊີ້ນນະ ຄືບໍ່ເຫັນ?
ກິນໂລດ ພຸ້ນ
ໂອ້ ຍັງບໍ່ໄດ້ຈາມໄດ້ຍ່າງສັງເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຮອດປຸບກໍເພິ່ນກໍກະລຸກກຸກກົວເນາະ ເຂົ້າມາເບິ່ງຫຍັງຄືຄວັນແທ້ສາວນວນວ່າ ເຂົ້າມາເບິ່ງເພິ່ນວ່າຈຸໄຟຊິຍ່າງລູກຊີ້ນເພິ່ນວ່າ. ໂຕ ມີແຕ່ລູກຊີ້ນຢ່າງດຽວ. ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກໍໄປເບິ່ງທາງນ້ອງແດງເພິ່ນຈັ່ງໃດ ຍັງຢູ່ນ້ອງແດງນີ້ ນ້ອງແດງມາຊ່ອຍແມ່ບໍ່ນ້ອງແດງ?
ເຮົາກໍຫາຕັກນ້ຳແລ້ວ.
ຕັກນ້ຳແລ້ວ ໜຶ້ງເຂົ້າແລ້ວແລ້ວບໍ່?
ເຮົາກໍຍັງບໍ່ຮູ້ນັ້ນແຫຼະ.
ອ້າວ ຍັງບໍ່ຮູ້.
ສະບາຍດີ.
ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຊິປະມານນີ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສາວນວນກໍມາຮອດມາເຖິງທີ່ບ້ານນ້ອງເດທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະ ສາວນວນກໍມາສົ່ງເຄື່ອງສົ່ງຂອງໃຫ້ເພິ່ນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ກໍພາກັນໄປເບິດມື້ ແລ້ວກໍມາຊື້ສິ່ງຊື້ຂອງຢູ່ທີ່ຕະຫຼາດ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍໄປລຸ້ນຄລິບຕໍ່ໄປເນາະ ວ່າສາວນວນກັບທາງທີມງານຊື້ຫຍັງມາຝາກທາງນ້ອງແດງເພິ່ນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຢ່າລືມຕິດຕາມ ແລ້ວກໍຝາກກົດແຊກົດໄລໃຫ້ທາງສາວນວນນີ້ເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍ ສຳລັບຄລິບນີ້ສາວນວນກໍຊິໄດ້ອຳລາພາຈາກແລ້ວລະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກັບກ່ອນເດີລະເດີ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.
ປອດໄພເດີ.
ໂດຍ ໂດຍເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຊິໄດ້ອຳລາພາຈາກ ຫຼືວ່າທຸກໆຄົນໄປກ່ອນ. ກໍຢ່າລືມຕິດຕາມ ແລ້ວກໍຝາກກົດແຊກົດໄລເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍ ກໍຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນ FC ທຸກໆທ່ານ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມ ແລ້ວກໍຮັບຊົມເນາະ. ໂດຍ ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າ ສະບາຍດີ.